วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ1วรทันอัฐการวิไกวรพลมลิวงศ์ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2กัญญามาศเทพบุตรภัคพลตันติพลับทองอโปทวนดำ วิทยาศาสตร์บัณฑิตกัญญพัฒน์จันเกื้อกัญญรัตน์มากชัยคุณากรกับประสิทธิ์นภัสเชื้อเหล่าวานิชณัฐกมลพันธุรัตน์ ณัฐประคันหนูสมตนทักษิณเนตรหานธนากรดาราสว่างธันมิกาแก้วคล้าย ทีสุตาปานรงค์ทีรุชชูทองนนทกรเจริญกิจนพดลภคบุตรว่าที่ร้อยตรีหญิงนันทพรภูลเกิดนุรุณอิสาอาแวปกรณ์ชูไพบูลย์ปรเมศนางแก้วภวิทพรปัญจรักษ์วงศกรทองมา วงศพัฒน์ทองร่วงวิภพกิ่งพยมสุพนัทพิรุณรัตน์สรายุทธลามาสราวุธพลายชนะ สิริหไทยตันติตรียานอาชิตะจินตพิทักษ์อนันดาอินสิงห์อภิสรารอดภัยอรกตอังสานามอัญชิสาช่างสัจจาเอกสารลดาพรมทอง วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ1ภูบดีจันมณีวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2ชาไฟซ้อวานิวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตจารุพงษ์ปอดทองเจษฎาพรน้อยจังหารชยานนท์รอดแก้วธนพรโกษาทิพย์ธีรวัฒน์บุญสาร